สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนสิทธิผู้สูงอายุ ลดหย่อนค่าโดยสาร MRT และ Airport Rail Link ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีสิทธิ์ท่านผู้สูงอายุในการลดหย่อนค่าโดยสารไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT นะครับ แล้วก็รถไฟฟ้า Airport Link นะครับนี่นะครับท่านที่จะใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนค่าโดยสารนะครับท่านต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุครบ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็มีสัญชาติไทยท่านสามารถใช้สิทธิ์ได้ทั้งรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ MRT แล้วก็รถไฟฟ้า Airport Rail Link สำหรับในส่วนรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT นะครับท่านสามารถซื้อเหรียญสำหรับนั่งเที่ยวเดียวได้นะครับและท่านสามารถซื้อเป็นบัตรโดยสารได้เช่นกันนะครับซึ่งโปรโมชั่นที่ท่านผู้สูงอายุได้รับก็คือลดค่าเดินทาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะซื้อเป็นเหรียญหรือซื้อเป็นบัตรนะครับ ถ้าท่านจะซื้อเป็นเหรียญนะครับท่านต้องจ่ายเงินแล้วก็แสดงบัตรประจำตัวประชาชนที่ห้องจำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับเขาก็จะคิดให้ท่านครึ่งราคาส่วนถ้าท่านจะทันสมัยสักนิดนะครับก็ซื้อเป็นบัตรเติมเงินนะครับถ้าท่านซื้อครั้งแรกจะแพงสักนิดนะครับก็คือการออกบัตรขั้นต่ำในครั้งแรกท่านต้องจ่ายถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับก็จะแบ่งเป็นดังนี้นะครับก็คือใช้เดินทางได้หนึ่งร้อยบาทในส่วนนี้คือค่าโดยสารนะครับที่ท่านสามารถใช้ได้ แล้วก็จะมีในส่วนค่ามัดจำบัตรห้าสิบบาทนะครับถ้าท่านเอาบัตรมาคืนในภายหลังท่านก็จะได้คืนนะครับห้าสิบบาทแล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมสามสิบบาทนะครับเมื่อท่านซื้อมาแล้วนะครับท่านมีเงินอยู่ในบัตรหนึ่งร้อยบาทท่านก็ สามารถใช้เดินทางได้เลยนะครับแล้วก็กรณีถ้าท่านเงินหมดท่านก็สามารถเติมเงินได้ตลอดเวลานะครับ ข้อดีของการใช้บัตรก็คือท่านไม่ต้องไปแย่งซื้อเหรียญทุกครั้งนะครับก็จะเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางของท่านไปอีกระดับหนึ่งนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาเข้าแถวซื้อเหรียญนะครับส่วนกรณีรถไฟฟ้า Airport Rail Link นะครับถ้าท่านจะใช้โปรโมชั่นลดครึ่งราคานะครับท่านก็ต้องมีบัตร Senior Citizen Smart Pass นะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับในการซื้อบัตรครั้งแรกนะครับก็จะต้องเสียสองร้อยสามสิบบาทนะครับแบ่งเป็นยอดเงินที่ใช้ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนี้ก็คือสามารถเอาไปจ่ายค่าโดยสารได้นะครับ แล้วก็จะมีค่ามัดจำบัตรสามสิบบาท ถ้าท่านคืนบัตรท่านก็จะได้เงินคืนสามสิบบาทนี้นะครับ แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมการออกบัตรสามสิบบาทเช่นกันเหมือนกรณี รถไฟฟ้าใต้ดิน MRT นะครับและที่สำคัญ ก็คือสามารถเติมเงินได้ตลอดเช่นกันนะครับ ถ้าเงินหมดท่านก็เติมเติมเติมไปนะครับ ถ้าท่านไม่อยากใช้แล้วท่านเอาบัตรไปคืน ท่านก็จะได้เงินคืน และที่ขาดไม่ได้นะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้บริการรถไฟใต้ดิน MRT หรือว่าท่านจะใช้รถไฟฟ้า แอร์พอร์ต Rail Link นะครับ ท่านต้องติดบัตรประชาชนมาด้วยทุกครั้งที่ใช้บริการนะครับ เรียกว่าขาดไม่ได้เลย ไม่งั้นท่านผู้สูงอายุบางท่านหน้าอ่อนนะครับ เดี๋ยวเขาไม่ให้โปรโมชั่นนะครับ ท่านจะต้องจ่ายค่าโดยสารเต็มนะครับ เพราะฉะนั้นต้องติดตัวไว้ทุกครั้งนะครับ ก็จบไปอีกหนึ่งสิทธิ์แล้วนะครับสำหรับท่านผู้สูงอายุในการลดหย่อนค่าเดินทางรถไฟฟ้าทั้งสองชนิดนี้นะครับ MRT แล้วก็ Airport Rail Link ก็หวังว่าท่านผู้ชมที่เป็นผู้สูงอายุจะได้ใช้ประโยชน์กับโปรโมชั่นนี้นะครับด่วนสิทธิผู้สูงอายุลดหย่อนค่าโดยสารเครื่องบิน วันนี้ผมมีสิทธิ์ผู้สูงอายุในการลดหย่อนค่าโดยสารแบบว่าไฮโซกว่าทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ เพราะว่า รอบนี้จะเป็นการลดหย่อนค่าโดยสารเครื่องบินนะครับ ซึ่งมีเงื่อนไขและกติกาที่สลับซับซ้อนสักนิดนึงนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองรับชมกันดูนะครับว่าสิทธิ์ของท่านจะมีมากมายแค่ไหนเพียงใดนะครับ
เรียบร้อย สวัสดีค่ะ น้องสุขใจเพิ่งจะจองตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวสมุยกับครอบครัวช่วงวันหยุดยาวนะคะ รอบนี้รวมตัวกันได้ครบทุกคน เลยต้องรีบจัดทริปซะหน่อยนะคะ รอบนี้วางแผนเดินทางด้วยเครื่องบิน เพราะว่ามีคุณตาคุณยายไปด้วย ท่านนั่งรถนานๆไม่ค่อยได้ อีกอย่างสะดวกรวดเร็วด้วยค่ะ ในส่วนของคุณตาคุณยาย ถือว่าโชคดีมากๆเลยค่ะ เพราะเขาให้สิทธิ์ส่วนลดค่าตั๋วเครื่องบินกับผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปและมีสัญชาติไทย เอาเป็นว่ามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่ามีสายการบินไหนกันบ้าง สำหรับสายการบินบางกอกแอร์เวย์ผู้สูงอายุจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาค่าตั๋วปกติ ซึ่งใช้สิทธิ์ได้ทุกเส้นทางการบินทั้งในและระหว่างประเทศ แถมยังสะดวกสบายขึ้นไปอีก เพราะเราสามารถขอใช้บริการเก้าอี้รถเข็นแบบฟรีๆได้เลยค่ะ แต่ต้องแจ้งล่วงหน้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนวันออกเดินทางนะคะ ในส่วนของการบินไทยนั้น เขาก็ลดราคาค่าตั๋วให้เหมือนกันค่ะ เฉพาะการเดินทางภายในประเทศนะคะ โดยชั้นธุรกิจลดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และชั้นประหยัดลดมากถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาค่าตั๋วปกติ เฉพาะการเดินทางวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเท่านั้นนะคะ ส่วนวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ ชั้นประหยัดเขาลดให้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ รวมทั้งให้สิทธิผู้สูงอายุได้ขึ้นเครื่องบินเป็นลำดับแรก จัดรถเข็นวีลแชร์พร้อมกับพนักงานเข็นรถและอำนวยความสะดวกให้อีกด้วยค่ะ ลดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ผู้สูงอายุก็เที่ยวได้เพลินเลยนะคะ ยิ่งได้เที่ยวกับลูกๆหลานๆด้วยแล้วก็คงจะมีความสุขมากๆเลย เพราะเนี่ยอีกตั้งหลายเดือนกว่าจะเดินทางแต่คุณตาคุณยายของน้องสุขใจเขาเตรียมเก็บกระเป๋าแล้วนะคะ ไม่ค่อยเห่อเลย เดี๋ยวน้องสุขใจขอไปแซวคุณตาคุณยายก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสิทธิผู้สูงอายุ ในการลดหย่อนค่าโดยสารเครื่องบินนะครับสำหรับสิทธินี้ก็น่าจะช่วยให้ท่านผู้สูงอายุที่เดินทางทางเครื่องบินจะได้ประหยัดเงินในการเดินทางได้พอสมควรนะครับก็หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกท่านทั้งหลายนะครับข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ